วันนี้นะครับเราจะมาลงนะครับยากำจัดหอยเชอรี่นะครับหรือว่าหอยทุกประเภทเลยนะครับ ชื่อว่าเสือไบรท์นะครับนี่ขนาดประมาณนี้นะครับ ปัญหาที่เราพบนะครับก็คือเราปลูกต้นกระจับแก้วเอาไว้นะแบบนี้นะ นี่กระจับแก้ว แล้วหอยนะครับ หอยมันกินนะครับ กินใบหมดเลยนะเห็นปะก้านลอยหมดเลยนะครับ เหลือแต่ก้านเห็นปะ ปลูกไว้เยอะมากนะครับ หอยกินนะครับ เราจะทำการกำจัดหอยนะครับ ที่เราเลือกใช้ก็ยี่ห้อนี้นะครับ เสือไบรท์ นี่เดี๋ยวจะผสมน้ำนะครับ ใส่ใน ถังนู้นนะครับถังนู้นใช่ปะ แล้วก็จะมาราดลงน้ำอีกทีนะครับ สูตรนี้นะครับใช้ได้ปลาไม่ตุยนะครับ ปลาไม่ตุยปลอดภัยต่อสัตว์น้ำนะครับ แต่จะเป็นพิษต่อหอยเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาผสมน้ำมันก่อนดีกว่า ตัวยานะครับ จะใส่ไว้ในถุงนะครับบรรจุไว้ถุงเป็นผงสีเหลืองนะครับ เมื่อใส่น้ำแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ เราก็ใช้ไม้คนนะครับ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ เราก็ไปเทลงน้ำ แล้วถ้าใครไม่เคยเห็นนะ ถ้าเราไม่ผสมน้ำนะถ้าเราเทไปเลย พอเทไปแล้วตัวยาจะลงน้ำแล้วก็แตกกระจายนะครับ แบบนี้เห็นปะ เดี๋ยวเราเทลงน้ำกันดีกว่า ผสมลงถังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เทไปเลยแบบนี้นะ นี่ เทไปอย่างละหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ย้ายที่มา แล้วก็เทใหม่ ประมาณนี้นะครับ สังเกตเห็นตัวยาเวลาลงไปในน้ำเห็นปะมันกระจายเองนะครับ เราไม่ต้องคนนะครับ มันกระจายของมันไปเอง แต่ก็จะลงให้ทั่วนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราทำการลงยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นสังเกตจากริมๆนะ จะมีสีของยาเหลืองๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผ่านไปสัก1วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาติดตามผลกันว่า หอยจะตุยไหมนะครับ หลังจากผ่านไป 1-2 วันนะครับ เรามาติดตามผลกันนะครับ หลังจากที่ลงยากำจัดหอยไปเห็นปะ หอยมันจะ ตุยนะครับ แล้วก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้นะเหลือแต่เปลือกนะเห็นปะ ขึ้นมาแบบนี้ เต็มเลยนะครับ เห็นปะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูคู่อื่นกัน อันนี้ยังอยู่ใต้น้ำนะครับเห็นปะอันนี้คือตุยแล้วนะครับ นี่ไม่เหลือเลย ปะ เต็มเลย ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ ใครต้องการกำจัดหอยเชอรี่นะครับหรือว่าหอยทุกชนิดนะครับที่อยู่ในคู เราปลูกต้นกระจับเอาไว้แล้วก็หอยมันกินเรานะครับ ก็เอาสูตรนี้ไปลองได้นะครับปลาไม่ตุยด้วย ปลารอดนะครับ